รัฐบาลมินอองไลน์อาจจะสูญเสียการปกครองเมืองย่างกุ้ง กองกำลังของเผด็จการมินอองไลน์ไม่กล้าจะออกนอกบริเวณฐานที่ตั้งของตนเอง ขณะนี้เกิด ความ ระส่ำระส่าย อยู่ใน บริเวณรอบๆเมืองย่างกุ้ง หมายความว่ากองกำลัง ของ PDF ซึ่งเป็นแนวร่วม กองกำลังติดอาวุธ ของรัฐบาล NUG นี่ได้ควบคุมพื้นที่ เกือบจะได้ 100% ของเมืองย่างกุ้ง และก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวพม่า ที่อยู่แถวรอบๆย่างกุ้งให้การเคลื่อนไหวของ PDF และกองกำลัง ของกองทัพประชาธิปไตยที่รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติซึ่งเป็นรัฐบาลคู่ขนาน ซึ่งมีแกนหลักก็คือพรรค NLD ของ ท่านองซานซูจีนี่ได้ตั้งรัฐบาลขึ้นหลังจากที่พลเอกมินอองไลน์นี่ รัฐประหารเมื่อปี 2564 ท่านทั้งหลายครับขณะนี้มีการเคลื่อนเข้ามายึด จุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ รอบๆเมืองย่างกุ้งและแม้กระทั่งแทรกซึมเข้าไปในเมืองย่างกุ้ง จึงเกิดข่าวลือทั่วเมืองย่างกุ้งไปว่า รัฐบาลมินอองไลน์อาจจะสูญเสียการปกครองเมืองย่างกุ้ง โดย จะไม่สามารถลงถนนตั้งด่านตรวจหรือแม้กระทั่ง ไปจับกุมพี่น้องประชาชนชาวพม่าที่ต่อต้าน ในเขตเมืองในเขตชุมชน ต่างๆเมืองบริวารของย่างกุ้งได้ และตอนนี้เกิดอาการหวาดวิตกกันไปทั่วย่างกุ้งว่า กองกำลัง PDF กำลังจะลอบก่อวินาศกรรมใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งที่ทำการสถานีตำรวจ ของระบอบเผด็จการทหารพม่า ฐานตรวจหรือแม้กระทั่งตัวค่ายทหารเอง ทำให้ กองกำลังของเผด็จการมินอองไลน์ไม่กล้าจะออกนอกบริเวณฐานที่ตั้งของตนเอง ตอนนี้กลายเป็นว่าอาชญากรรมในเมืองย่างกุ้งพุ่งสูงขึ้น ผู้คนหวาดวิตกและส่วนใหญ่ผู้คนก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้กองกำลัง PDF และกองกำลังกองทัพของพรรค NUG เข้ามายึดครองย่างกุ้งและประกาศ เป็น เมืองที่ถูกปลดปล่อย ซึ่งได้ทำงานเชื่อมกัน นั่นคือย่างกุ้งกับสกายตอนเหนือ นี่คือสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และ ประชาชนชาวพม่าก็เชื่อว่ารัฐบาลมินออนไลน์ไม่กล้าที่จะจัดการเลือกตั้งขึ้นเพราะเห็นแล้วนี่การเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ย เห็นแล้ว ว่าเผด็จการอย่างไรก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน และยิ่งในพม่านั้นเนี่ย ถ้ามีการเลือกตั้งกันอีกครั้งเนี่ย น่าจะ 99.99% ด้วยซ้ำที่คนจะไปเลือกพรรค NLD ถึงแม้ตอนนี้ประกาศให้ NLD ไม่ใช่พรรคการเมืองที่ถูกกฎหมายของพม่า สถานการณ์ของพม่าจะกลายเป็นการเกิดสงครามที่มีต่างชาติเข้ามาสนับสนุน ต่างชาติก็คือผู้นำ ของอาเซียนนี่กำลังรอการแสดงท่าที สาเหตุที่อินโดนีเซียยังไม่แสดงท่าทีเพราะยังไม่มีความชัดเจน ว่า รัฐบาลไทยใครจะเป็น <laughs> ไม่ชัดเจน เพราะการจะเข้ามาจัดการเรื่องพม่ามันต้องผ่านรัฐบาลไทยนะครับ ระยะทาง 2,100 กิโลเมตร เส้นแนวชายแดนของไทยกับพม่านั้นเนี่ย มันมีเรื่องที่จะต้องจัดการกันและขณะนี้รัฐบาลของไทยยังอยู่ในรัฐบาลรักษาการจึงทำให้ สถานภาพของประธานอาเซียน ยัง ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา ของพม่าได้อย่างเต็มที่ ท่านทั้งหลายครับก็ถือว่าเรานี่ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะต่อการแก้ปัญหาความไม่สงบ ในประเทศพม่า ส่วนใครจะบอกว่าเราไม่ควรจะไปแทรกแซงกิจการภายใน ก็แล้วแต่ความคิดนะครับแต่สุดท้ายเราอยู่ในสังคมโลก เราก็ไม่สามารถจะอยู่โดดเดี่ยว ประเทศเราต้องมีความสัมพันธ์กับนานาชาติจะเอาแบบเกาหลีเหนือนะครับที่มีประเทศจีนเป็นลูกพี่ มีรัสเซียเป็นลูกพี่ <laughs> จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม ผมก็ไม่เอาด้วยนะถ้าจะเอาแบบเกาหลีเหนือนะ ท่านทั้งหลายครับนี่ก็คือสถานการณ์ในพม่าเราต้องให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ย่างกุ้ง และไม่ต้องบอกนะ ภูมิภาคตะนาวศรีทั้งหมดถูกยึดครอง เกือบ 70% จากกองกำลัง PDF ไปเรียบร้อยแล้ว การ ส่งกำลังบำรุงก็เข้ามาในเขตตะนาวศรี กองทหารของพม่าก็หลบซ่อนอยู่ในค่ายรอวันที่จะเปลี่ยนพรรคก็คือเปลี่ยนจากสนับสนุนมินออนไลน์เป็นสนับสนุนรัฐบาล NUG นี่ก็ ต้อง เล่าสถานการณ์ของพม่า